เอาล่ะ วันนี้สิ่งที่เราต้องการใน Miniworld มาถึงแล้ว Squid Game มาดูกันว่า Squid Game Miniworld เป็นยังไง
อยู่
หลังจากที่เราเล่น Squid Game ทุกอย่างใน Minecraft Minecraft ไปมาถึงเวลาเราเล่นใน Miniworld กันแล้ว เรามาดูกันครับ Squid Game Miniworld คืออะไร เธอมาดูกัน มันคืออะไร แค่ให้เราวิ่งไปนะ ไหน เออ
นี่
โย
อะไรวะ เธอลองขยับดิ แค่นี้เหรอ
มี warp ด้วย warp warp อะไรอะ warp เอออะไรเนี่ยคุณต้องใช้เกมคุณต้องใช้เข็มที่เกมนั้นมาขุดน้ำตาลให้ได้
อ๋อมีหลายเกมแม่
โอ้มีขุดน้ำตาลด้วย
สุดยอดสุดยอด
เอาแล้วเอาเข็มจากไหนไม่ได้เอาเข็มมาไม่กำเลย ออกหาห้องใหม่ก็ได้โอเคครับเรามาดูวันนี้เรามาดู Squid Game ดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า map Squid Game เนี่ยมาดังมากใน Miniworld ใช่ไหมเธอแล้วเลยจะแบบว่ามาเล่น
ใช่
Squid Game ในทุกคือตอนนี้ Squid Game ดังทุกที่ครับผมไม่ว่าจะเป็น Roblox Miniworld เห็นไหมเปิดที่ไหนก็เจอครับมีแต่ Squid Game เพราะฉะนั้นวันนี้เราเล่น Squid Game ดีกว่าครับผมน้องๆเออ เฮีย เอาเป็นศูนย์หนึ่งแล้วกันอ่ะเป็นศูนย์หนึ่งฮะเป็นศูนย์หนึ่งแล้วมันเทพดิ เออ พี่อันนี้เหมือนจริงนี่เหมือนจริงครับทุกคน ถ้าขยับจะ
อุ้ยหุ่นมันน่ากลัว
ถ้าขยับเป็นยังไงอะ
ลองดิ
โอเคโอเค อึ๊บ ไม่เป็นไรผมยังไม่อยากกล้าขยับตอนเนี้ย โอ้ยหุ่นน่ากลัวมากครับผมแต่ขยับก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออดูหน้ามันน่ากลัว
เอาละเอาละแล้วไอ้นี่ตัวอะไรทำไมที่นี่มากระทืบคนอื่นนั่นเนี่ย มึงใครเนี่ยเอาเนี่ยก็คนขยับคนวิ่งไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเออดูดิ เออก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรวะ <laughs> งงงงโอเคครับไม่เป็นไรฮะ
เอ๊ะ
เกมนี้อาจจะทำให้เรามึนงงนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมเองก็ผมเองก็มึนงงเหมือนกันฮะคืออะไรโอเคครับรู้สึกว่า Miniworld เอ่อไอ Squid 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 อันนี้รู้สึกว่ามันทำให้เรามึนมึนมึนนิดนึงนะฮะเออผมว่ามึนแหละช่างมันเถอะอ่อนดีกว่าอันต่อไปครับใน Squid Game ผมว่า Squid Game เนี่ยมันจะมีอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เล่นใช่ไหมอันนี้นี่ครับ Squid Game อีกแล้วครับเรามาดู Squid Game อันนี้กันว่าเขาจะทำเหมือนจริงหรือเปล่าวิ่งกันนะผม intermission คืออะไรเธอแต่นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนจริงอยู่นะดูดิทุกคน หนึ่ง โอเคครับ green light green light คืออะไรอะ วิ่งครับผม
เออ
ฮะ อะไรอะผมตายเอ้า red light green light บ่ก็คือแบบว่าเหมือน
อะไรวะ
green light ก็คือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเหมือน A I O U อะแต่ว่ามันจะใช้ชื่อ red light green light แทนก็คือถ้าเกิดขยับตอน green light ก็คือจะปลอดภัยถ้าเกิด red light เราต้องห้ามขยับ ประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือเหมือนว่าเป็นด่านแรกนะครับที่จะให้จะให้เราทำการวิ่งขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมในโลกนี้นะฮะเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมมึนจริงๆนะอันเนี้ย เออแล้วเล่นไงวะ โห
งง
เออแบบนี้ผมงงอยู่นะแต่วันนี้เราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นเล่นยังไงแต่น่าจะสนุกนะครับเพราะมันมี
งง
left right left red light green light ด้วยก็คือแบบว่าแบบให้เราหยุดกับไม่ให้เราหยุดนะฮะอันนี้ได้เป็นบันไดนะครับที่วิ่งไปถึงประตูเขียวนะครับผม เอาแล้วประตูเขียวกูอยู่ไหน นี่เหรออันนี้เหรอโอเคนี่ไงนี่ไงเธอมาละ อันนี้คือห้ามขยับเธอ แต่พอ green light ก็คือเราขยับได้ใช่ป่ะอ่ะแล้วพอมันพอมันขึ้นปีด red light เนี่ยคือห้ามขยับ ถ้าเกิดใครขยับคือตายเลยอย่างนี้ดูดูดูเป็นไงนี่เรารอไป
เอาวะ
รอมัน green light รอมันขึ้น green light ก่อน ตอนนี้ห้ามขยับมาห้ามขยับเลยครับตอนนี้วิ่งได้ตอนนี้วิ่งได้ เนี่ยตอนนี้ห้ามวิ่งห้ามขยับเลยขยับปุ๊บคือตายปั๊บนะฮะอันตรายมากนะครับผมอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ Mini World Mini World รอบนี้มันมาว่ะมันมาเหนือว่ะเฮ้ย
เออ แบบสวยละ
ปีดิ ปีดิปีดิปีดิเฮียเฮียเรียบร้อยครับผมไป เอ้า แค่ผ่านแล้วครับมาถึงโอ้โหกระโดดกระจกครับผมไอ้ด่านี่อีกแล้วเฮ้ยไปทำคนอื่นไปเยอะไม่น่าเลยผมโอเค รอบนี้ครับเอาเอา อะไรวะเนี่ยเคยดูมั้ยเนี่ย ตัวไปทางนี้ไงหนุ่ม เออนั่นแหละเพื่อนไป ไป เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันชำนาญว่ะเฮ้ย เฮ้ยเธอมันชำนาญ
เออยังเอาอะ
เอา
ชิบหายแล้ว
พี่ไม่มี
อ๋อถ้ามันเป็น อ๋อ
โอเค ต้องเสี่ยงดวงว่ะรอบนี้ผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอะไรคืออะไรนะฮะ เธอว่าไหนเขาว่าทางฝั่งนี้
อุ้ย
เฮ้ย เขาว่าเขาว่าทางนี้ อ้า
แต่มันทำแบบสวยอะ
เออว่าแบบนี้ผมว่าผมว่าสวยมากเลยครับผมผมว่าแบบนี้แบบนี้เหมือนจริงอยู่นะ
ทำแบบชูมากเลย อืม
ชอบชอบชอบ
ไอแบบ แบบกระโดดเมื่อกี้
แบบกระโดดเมื่อกี้คือเหมือนจริงปะ
เหมือน
โอ้ ผมชอบชอบชอบแบบนี้แบบนี้ผมว่าผ่านนะครับผมเพียงแต่ว่า red light red light green light เนี่ยผมว่ามันยากไปหน่อยนึงนะฮะ ส่วนตัวส่วนตัวผมคิดว่ามันยากนะแต่ไม่เป็นไรผมจะไปลองเล่นรอบนึงกันเนาะเน่วิ่งกลับมาอีกรอบครับ red light green light ชอบ Squid Game ใน Mini World มันท้าทายผมดี green light โอเควิ่งได้ครับผม พอปิดหยุดครับ แล้วมันจะหันหน้ากลับมาครับผม อย่าขยับตัวไม่ได้สักนิดนึงนะฮะรอครับรอครับรอครับ ขับไปกินแล้วกลับไปกินแล้วเพื่อนแต่โชคดีนะครับผมใน
โอเค
Mini World นี่มัน
แล้วมาแล้ว
มันไม่มันไม่มีเกี่ยวกับเวลาหยุดเวลาจำกัดให้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะว่าปะ
ใช่
โอเคผมขยับได้ยังเนี้ยโห ใครใครวิ่ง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 โอ้โหอ่ะพอเพื่อนผ่านมาก็จะเป็นอย่างนี้ กระโดด <laughs> พี่เล่นแม่ง <laughs> พอ Squid Game อีกแล้วอ่ะ ผมบอกแล้ว map มันดังมาก Squid Game อ่ะชื่อดังจริงๆนะครับผมมาครับ Squid Game ฮะเกมนี้คือ green light และ red light นะครับก็คือเหมือนเดิมจะเป็นตุ๊กตาหรือจะเป็นผู้เล่น เป็น <laughs> ตุ๊กตาสิวะ
เออเป็นเราเป็นตุ๊กตาดิ
เฮ้ยเราดูดิเอาเอาตุ๊กตาสองคนคืออะไรเนี่ยมึงใครเด้อ red light green light red light เอา เอาใหม่กดเข้าใหม่ก็ได้อะตอนนี้เป็นตุ๊กตาครับเพื่อความเทพอ๋อเรามีปืนด้วยป่ะเธอก็คือเราสามารถเอาปืนยิงผู้เล่นได้เลย เอา เอ้าคุณถูกเพิ่มในบัญชีดำเจ้าของว่าคนน่าจะเริ่มเกลียดแค่หน้าผมเข้าไปทุกทีแล้ว โอ้โห Squid Game วันนี้ครับ หน้าตามันดูน่ากลัวป่ะ น่าอยู่แต่ก็แต่ก็ได้อยู่มั้ง <laughs> แต่ดูน่ากลัวดีเอาล่ะมาดูกันดีกว่าครับกติกาคือถ้าเกิดมีคำว่าไฟแดงให้หยุดถ้าเกิดไฟเขียวให้วิ่งต่อนะครับผม กติกาง่ายๆฮะไป Squid Game red light green light เหมือนเดิมนะครับผม เอา
อ้าว
เอาไม่เห็นมีคำว่าไฟแดงไฟเขียวเลยมาถึงมึงโป้งเลย ไม่ไหนไฟแดงไฟเขียวเด้อ
ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่โอ้ยเอา
เอ้า
เอาเอาเอาไม่มีคำลาจากเธอสักคำซึ่งผมผมว่า map ผมว่า map ไอ้นั่นนะ map map ไอ้นั่นสมบูรณ์สุดละ map ที่เราเจออ่ะมี Squid Game อีกครับผมบอกเลย
อืม
Squid Game มีเยอะมากอันนี้ก็มีเห็นป่ะคือมันมีเยอะแบบสุดๆเลยครับผม map Squid Game ตอนนี้แบบใน Miniworld นี่คือโผล่ไปดอกเห็ดเลยดีกว่าฮะ เป็นไรบอสใหญ่ผู้คุมบอสใหญ่ดิ บอสใหญ่คือใครอะ
โอเค
กงยูเหรอ
ไม่ใช่ อืม
อ๋ออันนี้ก็คือแบบ
โอเค
ตาแก่
สปอยปะเนี่ย
ไม่รู้สิโอเคครับอันนี้ก็คือเหมือนว่าเป็นบอสใหญ่คือเราเราสามารถที่จะมาชมผู้เล่นในการที่จะโดนพวกนี้กินได้นะฮะแต่จริงๆก็คืออยากเลือก role อื่นมากเลยตอนนี้โอ้โหนึกว่าบอสใหญ่จะได้เป็นตุ๊กตามินิเกมหัดส่งมินิเกมหัดคืออะไรหัดหัดด้วยนะโอ้โห เตียงหรือวางๆกันอย่างนี้
เตียงด้วย
Squid Game is coming bro โอเคครับมา go เอา เอา เอา
มาถึงโดนยี
เอาอะไรมันเนี่ยเอา ผมผมว่าผมว่าเกมนี้มันเริ่มจะเขิมเกินผมแล้ว เอ้า ก็คือเราต้องเปิดแล้วเราต้องแบบมองมองไกลๆเพื่อที่จะเห็นเว้ยอ๋อเนี่ยวิสัยทัศน์เห็นปะวิสัยทัศน์เนี่ยเราต้องปรับเป็นไกลมากอย่างเงี้ยเพื่อเห็นถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเปลี่ยนเป็นก๊าซสีเขียวนี่คือเราวิ่งได้อ่า
อืมนี่ไง
อันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นก๊าซสีแดงคือเราห้ามวิ่งเลยวิ่งก็คือเราจะโดนยิงเลยโอเค โอเคครับสีเขียวครับผม วิ่งครับ มึงกดต้นตีนกูละอย่างที่บอกครับ Squid Game คือมันโผล่ไปดอกเห็ดอะถือว่าปะ เขาว่ามันเยอะมากนะ Squid Game อะ
กำลังเป็นกระแส
อืมกระแสกำลังมา โอเคครับผมคนไหนนะครับที่อยากเล่น Squid Game ใน Mini World นะครับก็มาเล่นกันได้นะครับผมว่าตอนนี้คนเปิดห้องเยอะมากนะครับตอนนี้ขนาดสี่ทุ่มครึ่งนะฮะเด็กยังเปิดห้องเล่นกันเลยเยอะเลยนะครับใน Squid Game Mini World นะครับผมโอเคสำหรับคนไหนนะครับที่อยากเล่นนะครับก็มาเล่นกันได้นะครับผมใน Mini World นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบาย